จริยธรรมทำให้วุ่น จากปัญหาการวินิจฉัยของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่วินิจฉัยคุณเศรษฐาทวีสิน อดีตนายกรัฐมนตรีเรื่องจริยธรรม นะปรากฏว่าหลังจากคำวินิจฉัยแล้วเวลาจะแต่งตั้งคณะรัฐมนตรีนะครับ ก็ทำให้เกิดความวุ่นวายอยู่มากพอสมควรก็คือต้องกลั่นกรองชนิดที่เรียกว่าเข้มข้น มีตำหนินิดๆหน่อยๆเนี่ยก็ต้องพยายามคัดออกเออนะครับมันก็เลยทำให้วุ่นวาย ทั้งๆที่ในเรื่องจริยธรรมเนี่ยนะหลายคนก็บอกว่าการที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแบบนั้นมันกว้างเกิน วันนี้เราจะเล่ากันสู่กันฟังเหมือนกันว่าจริยธรรมที่แท้จริงนั้นควรจะมองที่ตรงไหน นะครับมันจะต้องวุ่นวายกันถึงขนาดนี้บ้างไหม อย่างเมื่อวานเนี่ย ความจริงบอกว่าตอนเช้าเนี่ยนะโผครม.นิ่งแล้ว อ่าก็ได้ข่าวว่าคุณชฎาไทยเศรษฐ์ จากพรรคภูมิใจไทยก็ถอนตัวจาก การเป็นรัฐมนตรีแล้วก็ให้ลูกสาวมาเป็นแทน นะ ซึ่ง ก็คงจะ กังวลในเรื่องของการที่คุณชฎาไทยเศรษฐ์เนี่ยถูกดำเนินคดีในศาลชั้นต้นแล้วก็ศาลฎีกายกฟ้อง นะแต่เกรงว่าเอาต่อให้ศาลยกฟ้องก็จะมีปัญหาเรื่องจริยธรรม เพราะว่าจริยธรรมมันน่าจะอ่อนกว่าคดีหมายความละเอียดอ่อนกว่าคดี นะละเอียดคดีนั้นอาจจะมองในเรื่องของอ่าการชี้ผิดที่ถูกหรือการชั่งน้ำหนักแต่จริยธรรมนั้นเป็นเรื่องของละเอียดอ่อนในทางสังคมอย่างนี้เป็นต้นก็เลยกลายเป็นว่าครม.เมื่อวานก็ต้องมีการถอนชื่อออกไปหนึ่งละที่เห็นเห็นที่เป็นข่าว นะครับก็คือเอาลูกสาวมาเป็นแทน อ่าแล้วก็เชื่อว่าในการทูลเกล้าคณะรัฐมนตรีก็น่าจะเมื่อวานไม่แน่ใจนะครับหลายคนพูดอยู่แต่ว่าวันนี้น่าจะแน่นอน นะฮะวันนี้น่าจะแน่นอนว่ามีการทูลเกล้า นะคิดว่าอย่างนั้นนะครับอันนี้ก็ไม่ได้รับการยืนยันจากใครดอกแต่จากการติดตามข้อมูลข่าวสาร นะก็น่าจะ ทูลเกล้า นะอย่างช้าก็คือวันนี้ก็จะได้ครม.ที่ครบถ้วน ทีนี้ปัญหามันอยู่ที่ว่า คำว่าจริยธรรมที่แท้จริงความจริงแล้วนะครับ ถ้าเราจะไปพิจารณาการตำหลักกฎหมาย นะเราไปใช้ พระราชบัญญัติว่าด้วยจริยธรรมขององค์กรอิสระของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ แล้วก็มา ใช้ในส่วนของ คณะรัฐมนตรี มาใช้ในส่วนของสสนะครับ ในส่วนต่างๆเหล่านี้ก็คือ apply สิ่งเหล่านั้นมาใช้ในเรื่องของจริยธรรม แล้วเวลาตุลาการศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยก็ไปใช้พระราชบัญญัติฉบับนี้ในการวินิจฉัย ความจริงถ้าจะว่ากันจริงๆนะครับ นะ เรื่อง พระราชบัญญัติเรื่องจริยธรรมเนี่ย นะ ตรงนั้นมันเป็นแม่บท นะในส่วนอื่นๆเนี่ยนะครับ นะ เขาก็จะมาร่างเป็นข้อบังคับแยกออกมาอย่างนั้นจะทำให้ละเอียดยิ่งขึ้น อย่างเช่นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขาก็จะมี ข้อบังคับว่าได้ประมวลจริยธรรมของสภาผู้แทนราษฎร และคณะกรรมาธิการ วุฒิสภาเขาก็จะมีประมวลของ วุฒิสภา แล้วก็กรรมาธิการ คือเขาจะแยกแยะให้เห็นว่าอะไรผิดหรือขัดต่อจริยธรรม แต่การที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยคราวที่แล้วเนี่ยหยิบยกตัวพระราชบัญญัติออกมาวินิจฉัย อย่างกรณีเช่นเดียวกันครับบรรดานายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีเนี่ย ถ้าจะว่ากันจริงๆนะ เราจะต้องไปดูที่ประมวลจริยธรรมของข้าราชการการเมืองปีหกสี่ ไม่ใช่มาตีความกันโอ้โหนะครับเสียกว้างขวางเลย แต่ก็แน่นอนละครับ ในเมื่อประเทศไทยมันองค์กรอิสระมันเป็นแบบนี้ มันจึงต้องระแวงและมันก่อให้เกิดความวุ่น นะครับ นะต่อไปต้องเอาเด็กเกิดใหม่มาเป็นนายกรัฐมนตรีหรือมาเป็นรัฐมนตรีหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับเจ้าขาวสะอาดถึงขนาดนั้นไหมเออนะครับมันก็ทำให้ ผมว่า หลายๆอย่างผมก็ไม่เห็นด้วยแต่ความจริงถ้าจะว่ากันจริงอย่างที่เรียนท่านผู้ชมฮะ ประมวลจริยธรรมของข้าราชการการเมืองหกสี่ต้องเอามาใช้ นั่นก็หมายความว่าไม่จะตีความกันกว้างไปเรื่อย นะอย่างอาจารย์ชูศักดิ์ศิรินิลบอกว่าจริยธรรมท่านในมุมของอาจารย์ชูศักดิ์มาอย่างน้อยๆไม่ต้องให้ศาลตัดสินถึงที่สุดซะก่อน ถ้าเขาผิด นะก็ถึงจะว่าเรื่องจริยธรรมแต่ถ้าเขาไม่ผิดหรือระหว่างการพิจารณาก็ยังถือว่าผิดจริยธรรมไม่ได้อันนี้ก็มีมุมมองของนักกฎหมาย ผมเองเนี่ยบอกว่าประมวลจริยธรรมของข้าราชการการเมืองเนี่ยมันมีมาตั้งแต่ สองห้าหกสี่ นะครับและข้าราชการการเมืองคือใครรู้ไหม ข้าราชการการเมืองเนี่ยก็มีตั้งแต่นายกรัฐมนตรี ลงมาจนถึงกระทั่งผู้ช่วยเลขานะครับ อันนี้คือเป็นข้าราชการการเมือง เขาก็จะมี ข้อบังคับต่างๆนะครับว่าอะไรผิดอะไรถูกอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้อะไรขัดจริยธรรมอันไหนผิดจริยธรรมอันไหนคือจรรยาบรรณ นะอันไหนการเคารพไหนอันไหนคือการละเมิดสิทธิ์ มีอยู่ทั้งหมดเนี่ยสิบข้อ นะสิบข้อความจริงต้องยึดถือจากตรงนี้ไม่ใช่ตีความกันไปเรื่อย นะครับ นะอย่างข้อหนึ่ง ที่อยู่ในจริยธรรมอย่างข้อบอกว่าอะไรนะ จะต้องไม่มีการคบหาหรือให้การสนับสนุนแก่ผู้ประพฤติผิดกฎหมาย ผู้มีอิทธิพลหรือผู้มีความประพฤติ หรือมีชื่อในทางเสื่อมเสีย อันอาจกระทบกระเทือนต่อความเชื่อถือศรัทธาของประชาชนอันนี้หมายว่าต้องไม่คบหาหรือให้การสนับสนุนไอ้อย่างนี้เขาจะเขียนชัด นะ เรื่องจริยธรรมของข้าราชการการเมืองหกสี่เขาเขียนชัด มันต้องเอาตรงนี้มาเป็นบรรทัดฐานว่าถ้าสมมติเราไปเป็นรัฐมนตรีไปเป็นข้าราชการการเมืองก็ต้องใช้จริยธรรมอันนี้อยู่ดี แต่ว่าเราจะไปตีความกว้างๆแบบโอ้โหเหวี่ยงแหไปทั้งประเทศแบบ ที่ ความหมายตุลาการศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยในมุมอย่างนั้นเนี่ยแล้วเอามาเป็นตัวสกรีน รัฐมนตรี นะ แบบ แบบโอ้โหนะครับมันหาข้อสรุปไม่ได้อะ คือไม่รู้ว่าระแวงไว้ก่อนนะระวังไว้ก่อนนะป้องกันไว้ก่อนนะ นะก็เลยก่อให้เกิดความ วุ่น ก็ต้องยอมรับว่ามันวุ่นอยู่พอสมควร นะครับยอมรับว่าวุ่นพอสมควรถ้าเราไปเจาะจงบอกเอาละ คนที่จะมาเป็น รัฐมนตรีนั้นจะต้องไม่เป็นเรื่องของการคบหาหรือสนับสนุนแก่ผู้ประพฤติผิดกฎหมายโอเคนี่ผมเข้าใจได้อยู่ ถูกไหมฮะ หรือว่าเป็นผู้มีอิทธิพล คนที่ประพฤติไม่ดี นะครับหรือมีชื่อเสียงในทางเสื่อมเสียคุณไปสนับสนุน แล้วแล้วก็จะทบต่อความเชื่อถือศรัทธาของประชาชนเออคุณเจาะมาแบบนี้ดิ นะคุณเจาะมาแบบนี้มันแคบได้มันพอฟังได้ นะครับหรือบอกว่าไม่กระทำการอันเป็นลักษณะเป็นการล่วงละเมิดหรือคุกคามทางเพศเอออย่างนี้เขาก็จะมีอยู่ สิ่งเหล่านี้นะครับปรากฏอยู่ในประมวลจริยธรรมของข้าราชการการเมืองพอศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ นะการไปตีความแบบกว้างๆทำให้วุ่น ผมเข้าใจครับ คณะรัฐมนตรีชุดนี้จำเป็นอย่างยิ่งเพราะอะไรรู้ไหม ตัวเองไม่ใช่ศาลรัฐธรรมนูญ ตัวเองไม่ใช่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญต่อให้เป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญก็ยังไม่รู้ด้วยว่า สิ่งที่ตัวเองคิดกับคนอื่นคิดจะตรงกันหรือไม่เพราะว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเขาใช้วิธีการโหวต นะเขาใช้วิธีการโหวต เราคิดอีกอย่างอีกคนยังคิดอีกอย่างเลยก็ห้าต่อสี่คิดดูก็แล้วกันมันไม่เหมือนกัน ทั้งทั้งที่วินิจฉัยเรื่องจริยธรรมเหมือนกันแต่ผลออกมาไม่เหมือนกันเพราะอะไรล่ะ เพราะมันกว้าง มันไม่มีคำจำกัดความที่มันแคบ แต่ถ้าคุณไปยึดอย่างที่ผมว่าดิ คนที่จะมาเป็นรัฐมนตรีคนที่มาเป็นนายกรัฐมนตรีหรือเป็นข้าราชการการเมืองต่อไปนี่รวมข้าราชการการเมืองนี่รวมถึงกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีด้วยนะครับอย่างผมนี่เคยเป็น กรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีนะแล้วไปเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมหรือ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงกลาโหมเนี่ยก็ต้องใช้คุณสมบัติเรื่องจริยธรรมแบบเดียวกัน ถ้าใช้บรรทัดฐานแบบนี้มันจะแคบ มันจะชัด และจะไม่ก่อให้เกิดการตีความที่มันหลากหลายและมันจะไม่ทำให้วุ่น วันนี้นะครับจากคำวินิจฉัยของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญต้องยอมรับว่าทำให้วุ่นและเกิดการตีความระแวดระวังจนกระทั่ง อย่างที่ว่านะครับ นะ คุณธาดาเนี่ยพ่อเป็นไม่ได้ก็เอาลูกมาเป็นก็กลายเป็นเรื่องวิพากษ์วิจารณ์กันว่าเออนะครับการเมืองสมัยนี้เขาเป็น อะไร สืบทายาทกันด้วยหรือเห็นไหมมันก่อให้เกิดการการวิพากษ์วิจารณ์หรือการอะไร มันไม่ดีอะมันดูไม่ดี นะครับแต่ถ้าเรามีข้อจำกัดเรื่องจริยธรรมที่มันชัดเจน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างน้อยๆก่อนแก้รัฐธรรมนูญต้องเจาะลงไปครับ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญถ้าจะพิจารณาเรื่องข้าราชการการเมืองนายกรัฐมนตรีเรื่องจริยธรรมท่านต้องไปเอาประมวลจริยธรรมของข้าราชการการเมืองปีหกสี่มาใช้ นะครับไม่ใช่ใช้ไปเรื่อยอย่างของผู้แทนของกรรมาธิการต่างๆเขาก็มีประมวลของเขาผมนี่เคยเป็นกรรมการพิจารณาเรื่องนี้อยู่นะครับเป็นอนุกรรมการครับวันนี้เลยเอาประเด็นนี้มาพูดครับจริยธรรมทำให้วุ่นขอบคุณครับ